ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NP Channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้นะคะ NP ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Circus Delight นะคะทุกคน มันเป็นเกมสวนสนุกอะทุกคน NP ก็เพิ่งเคยเล่นอะไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปลองกันเลยดีกว่าแม่ ไป วันนี้นะคะ NP มีทุนอยู่ที่ 3,004 บาท ให้มันมีเศษนะ <laughs> เล่น bet ที่ 125 นะทุกคน เล่น bet เยอะๆเลยเนี่ย NP แบบ ขี้เกียจรอแล้วอะ เล่น bet น้อยๆอ่ะ กะรวยอ่ะทุกคน กะแตกรวยอ่ะ อุ้ย ภาพมันสวยจังเลย NP ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยว่ะทุกคน โอ้โห ตัววายน่ารักจังเลยโอ้โหลิงค่ะลิงช่องแรกมันไปได้ไง โอ้ย NP หน้าใหญ่แท้วะทุกคน เดี๋ยวนะ สำหรับวันนี้นะคะ NP ก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นตาม NP ก็สามารถกดทีวีเข้าไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยสวยว่ะ แต่เมื่อกี้มันไม่เข้าอ่ะ ขาดไปนิดเดียวเอง สำหรับวันนี้นะคะ NP ก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับใครที่ อยากเล่นตาม NP นะก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน <laughs> เสียงมันหายอ่ะเข้าใจไหม โอ้ย แต่น้อง ก็เงียบอยู่นะ <laughs> เงียบอยู่นะ เพิ่งกำไร300อีก200ละ100ละโอเค เท่าทุนละ อุ้ย อุ้ย ยังไงเนี่ย เงียบเกินไปหรือเปล่า โอ้ ทุกคน เงียบเกินไปหรือเปล่า อุ้ย เข้าแบบไม่รู้ตัว เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่อุ้ย 4,300แตกนอกเหรอ เดี๋ยวนะเอ็มพียังงงอยู่เลย เกิดอย่างขึ้นโอ้กองที่ช่องนี่4,300เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยแต่เอ็นพีเล่นเป็นตั้ง125 บาทไง ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก อุ้ยแต่ได้เยอะมากเลยอ่ะ หรือแสดงว่าเกมนี้ก็แตกนอกก็ดีอ่ะดิ โหลิง ปักลิง ไป bet 200กดเทอร์โบไป กดมือเลยนะ ใครรีบดูก่อน <laughs> อุ้ย อุ้ย ยังไง พี่ก็ไม่รู้ว่าข้างบนอ่ะแล้วมันเป็นยังไงวะทุกคน ต้องมารอลุ้นอีกนะเนี่ย ว่ารอลุ้นว่าจะเข้าไหมแต่ถ้าแตกนอกแล้วมันแตกแบบ เยอะมากๆเองพีก็หยุดนะ แต่ถ้ามันเข้าก็ดีเพราะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง อู้ มันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมาก โว้เท่าไหร่ 7,000 แล้ว 8,000 เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ ยมันแตกนอก โว้ ทุกคน โว้ เกินไปหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย 2,400ขาดตัวเดียว อุ้ยขาดดินช่องกลางช่องสองทำไมชอบเอ้ยชอบเรียกช่องสองกับช่องกลางกับโรคอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากทดลองเล่นนะสามารถไปทดลองเล่นได้ที่เมกาเกม65นะเขาจะมีตัวทดลองให้เล่นมีเกมนี้ด้วยแล้วก็มีเกมอื่นเยอะแยะมากมายอุ้ยเท่าไหร่ อุ้ยโคตรสวย อู้ อุ้ยเราได้ 12,000 แล้วนี่ตอนนี้เราได้เท่าไหร่ละ อุ้ย เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยหมื่นหนอแตกหมื่น อู้ อู้ เดี๋ยวมันยังไม่ทันเข้าโบนัสเลย หู ทุกคนเมื่อกี้มืออุ้ยอุ้ย อุ้ยลิ้น <laughs> หยุดดิ เอาไงดี แต่มันยังไม่เข้าเลยนะ โว้ เดี๋ยวก่อน อุ้ยทำไมมันแตกนอกดีขนาดเนี้ย 3,000 ได้ 25,000ทำไมมันเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่หยุดนะ <laughs> คนโลภ อุ้ยมันจะแตกเท่าไหร่เนี่ย มันต้องเข้าเลยวะโหเรากำไรค่ะอุ้ย อันนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้ 3,000 นึกว่าแตกหมื่นอีกตกใจหมดเลยนะ เมื่อกี้มันแตกหมื่นไอกองหลายสีมันเข้า5ช่องเลยอะ โคตรแพง อุ้ย อุ้ยกำไรแล้ว27,000ตอนเอ้ย20,000ดิ ตอนนี้มัน 23,000อะ โคตรโหด วันนี้นะคะ NP ก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time อุ้ยทำไมเมื่อกี้ลิ้นจุดปากจุกปากวะ แปลกๆ <laughs> พอวันนี้นะคะ NP ก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะเข้าไปพูดคุยกันได้นะทุกคนแบบ NP เห็นพี่ในกลุ่มเขาแตกกันเยอะจังวะ แกไปเล่นไดโนเสาร์มา NP เห็นอะแต่โคตรเยอะ แตกหมื่นอะ ใครเข้ากลุ่มก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนแบบพี่ในกลุ่มเขาจะมา อวดกันนะว่าแบบ ได้อะไรอะไรยังไงอะ NP หยุดดีกว่าทุกคนหยุดแค่นี้แหละ พอแล้ว โอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู NP นะคะ NP ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ NP ก็ไปแล้วดีกว่าทุกคนไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยากให้ NP เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยว NP จะไปเล่นให้ทุกคนเบิ่งเด้อ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบายบายแล้วลิ้นโชว์ไปดิ